สวัสดีทุกๆคนเรากลับมาในวิดีโอการเรียนเนาะคราวนี้ก็แบบขึ้นเทอมใหม่และขึ้นเทอม 2 เราก็ขอเรียกแบบ week ต่อกันไปเลย มันจะได้เป็นแบบทั้งคอร์สเนาะเราก็เรียก week นี้ว่าเป็น Cookery Cert 3 week 11 ก็คือเข้ามาแบบ week 11 เพราะว่าก่อนหน้านี้เราเรียน 1 ถึง 10 ไปเนาะแล้วเดี๋ยวเทอม 2 ก็จะเป็น 11 ถึง 20 แล้วก็จะเป็น 21 30 แล้วก็ไปจบที่ 40 ประมาณนี้ อันนี้คือ ideally ที่เราคิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้น แต่ความจริงก็คือเราได้ตารางเรียนมา เราแบบประมาณสักก่อนเริ่มเปิดเรียนสัก2 week 2 week เราได้ตารางเรียนมาก่อนแล้วในตารางเรียนอ่ะก็แบบความจริงมันจะต้องมี 10 week จบ แต่ว่ารอบนี้มี week 11 โผล่ขึ้นมาด้วย เพราะว่ามันมี week หนึ่งมันตรงกับวันที่เราเรียนอ่ะมันจะตรงกับวัน Easter Friday อะไรสักอย่างก็ไม่รู้อ่ะทีนี้ก็เลยเป็น week ที่เราเขาก็เลยหยุดวันหยุดนะคะตะเลิกเขาก็หยุดทีนี้ไอ้วันศุกร์ที่เขาหยุดเนี่ยมันก็มาโผล่อยู่อันสุดท้าย week 11 แค่วันศุกร์วันเดียวด้วยนะเป็นเกี่ยวกับ เรียกอะไรอะ second attempt ของการสอบทฤษฎีอะไรเงี้ยมาโผล่อยู่วันศุกร์วันเดียว แล้วก็ในตารางก็เขียนว่าเป็น week 11 มีวันศุกร์วันเดียวเป็นการสอบซ่อมของทฤษฎีสำหรับใครที่แบบสอบไม่ผ่านแล้วก็การปิดเทอมอ่ะความจริงมันควรจะปิด2 week ใช่ไหมมันก็เหลือปิดอยู่ week เดียวมันเหลือปิดแค่แบบไอ้ week ที่ปิด week 11เนี่ยเขาก็แบบ กลายเป็นไม่ได้บอกว่าเป็นปิดเทอมแล้วเขาก็แจ้งว่าปิดเทอมคือแบบวันที่เท่านี้ถึงเท่านี้ซึ่งมันแบบ week เดียวเองอะ เราก็แบบโอ๊ยนะ <laughs> สิ่งที่เรา ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่สำหรับในการอัดนี่เราก็แบบไม่รู้จะอัดดีไหมไม่ดีดีไม่ดีตอนนี้เรารำคาญกล้องมากเลยรู้สึกว่ากล้องไม่ค่อยชัดแต่ว่าเอาเถอะอัดไปเถอะ ก็เราไม่ค่อยมีแรงอยากจะมาอัดเท่าไหร่แล้วเพราะว่าเรารู้สึกว่าตอนทำอันก่อนหน้ามันก็ไม่ได้แบบได้รับความสนใจอะไรมากแล้วก็มานั่งพูดส่วนคนที่เรียนเขาก็แบบเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเขาเรียนอะไรอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะมาอัดยาวๆทำไมเหมือนกันแต่ก็ไหนๆเราก็เริ่มทำแล้วไงเราก็มาลองเทอมนี้อีกสักนิดนึงมาลองแบบฮึบลองทำดูไหนๆก็ถือว่าเป็นไดอารี่ของตัวเองแล้วกันเอาไว้แบบมานั่งดูหรือเวลามีเพื่อนอยากรู้รายละเอียดจริงๆอะไรเงี้ยเพื่อนแบบที่รู้จักกันถามเราก็เลยบอกจะได้ไปบอกว่ามาเปิดดูเอาแล้วกัน <laughs> พูดอะไรมาบ้างก็ไม่รู้ อ่ะวีคนี้ เทอมนี้จะมีความแตกต่างเนาะเพราะว่าการมุ่งเรียนของเทอมนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องbaking เป็นเรื่องการทำพวก pastry อะไรอย่างเงี้ยซะส่วนใหญ่การฝึกงานเขาก็อยากให้เราฝึกงานตอนเช้าไปเป็น breakfast แล้วก็ ส่วนการเรียนอ่ะในตารางที่เราได้มาเลยนะตารางแบบว่าอะไรเรียนอะไรบ้างอ่ะหลักๆก็คือ week 1 week 2ก็จะเป็นการเรียน week 3ก็จะมี observation นิดนึงตอน ส่วนของเมนูนึงแล้วก็เรียนต่อแล้วก็ week 4มันก็จะเป็นการสอบยาวๆอันนี้พูดถึงในครัวก่อนนะก็จะเป็นสอบทั้งวันเลย7ชั่วโมงทำที่เราเรียน week 1 week 2 week 3ทีนี้ week 5 week 6อ่ะเรียนอีกแล้ว week 7สอบก็ยาวๆจากที่เราเรียน2 week ก่อนหน้าแล้วก็ week 8 9ก็เรียนอีกเป็นเมนูต่างๆเขาก็จะมีชื่อเมนูมาให้เยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็ week สุดท้ายก็สอบอีกอะไรประมาณนี้ของในครัวส่วนของทฤษฎีก็ เราไม่ได้แบบเน้นมากเนาะ <laughs> มันก็จะเป็นเรียนสอบสอบอยู่นิดๆหน่อยๆก็จะเป็นแบบเกี่ยวกับการทำ pastry ซะส่วนใหญ่แล้วก็มีเรื่องฝึกงานนิดนึงตอนต้นๆก็สำหรับคราวนี้อะเราได้ตารางมาปุ๊บในตารางบอกว่าเราจะต้องเรียนทุกๆวันพุธกับศุกร์วันพุธจะเป็นวันเข้าครัววันศุกร์ก็จะเป็นวันทฤษฎีเพื่อนทุกคนก็จะแบ่งเป็น3กลุ่มเหมือนเดิมเราก็ได้กลุ่มกับเพื่อนคนเดิมแหละแต่ชื่อกลุ่มเปลี่ยนไปจากที่อยู่กลุ่ม B มาอยู่กลุ่ม C แต่ว่าเพื่อนในกลุ่มก็เกือบเกือบทุกคนคือกลุ่มเดิม กลุ่มเราก็ได้เรียนวันพุธแต่กลุ่มอื่นๆก็จะมีกลุ่มวันจันทร์วันอังคารแล้วก็ของเราส่วน ทฤษฎีเรียนรวมกันเรียนวันศุกร์แล้วก็เราจะต้องมีอีกวันหนึ่งที่เราจะต้องหาที่ที่ลงก็คือที่เราเคยบอกเรื่อง work placement เนาะ คือแบบ ถ้าสำหรับคนที่ไม่ได้หาที่ฝึกงานเองอ่ะเขาจะต้องไป ฝึกงานกับที่โรงเรียนจัดให้ซึ่งโรงเรียนน่ะก็จะจัดให้ลงโรงแรมที่เราเคยไปเรียนคราวที่แล้วที่มันอยู่สกาบราที่เราบอกอ่ะโรงแรมใหญ่นั้นอ่ะเขาก็ให้เราแบบแนะนำตัวกับเชฟคุยกับเชฟแล้วบอกว่าว่างวันไหนแล้วเชฟเขาจะจัดวันลงให้อะไรประมาณนี้สำหรับที่เพื่อนเพื่อนได้ทำอ่ะเนาะ ก็แต่อย่างท้าของเราอ่ะเราฝึกเองเราแบบหาที่เองเราก็จะต้อง คุยกับที่ฝึกงานว่าเราอยากจะลงวันไหนน่าจะประมาณนี้นะเพราะว่าตอนแรกเลยอ่ะเราถามเขาว่าตารางออกมาแล้วอ่ะเราอยากเลือกวันวันหนึ่งแบบบอกที่ฝึกงานว่าเราจะลงวันนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยเขาบอกว่าไม่ให้บอกเขาบอกว่าให้รอก่อนให้รอเชฟ confirm ให้รอแบบเทรนเนอร์อยู่อ่ะ confirm มาก่อนเพราะเขาจะต้องทำ agreement เขาจะต้องตรวจสอบว่าที่ฝึกงานนั้นนะฝึกได้จริงๆไหมโอเคไหมมีอุปกรณ์ครบไหมมีเมนูแบบอะไรยังไงคือเขาจะต้องแบบดูก่อนอะไรเงี้ยนี่ก็แบบแล้วต้องรอถึงเมื่อไหร่เขาบอกให้รอจนถึงเริ่มเข้าเรียน week แรกเพราะฝึกงานเราจะเริ่มตั้งแต่ week 2ไปเรื่อยๆใช่ไหม ทีนี้ เราก็รอไม่ได้เนาะเพราะว่ามันเรียนทฤษฎีวันศุกร์เขาจะมา confirm เราวันศุกร์แล้วฝึกงานอีกทีมันจะเป็นวันเราอยากเลือกวันอังคารเราก็แบบ ก็เลยแอบบอกที่ฝึกงานไปก่อนว่าฉันมีไอเดียจะฝึกในวันนี้วันนั้นวันนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดแต่ว่าเดี๋ยวรอโรงเรียน confirm อะไรเงี้ยก็แบบแจ้งข่าวเขาไปก่อนเลย ทีนี้ ก็ พอถึงอาทิตย์ที่เริ่มเรียนแล้วอ่ะ เพื่อนๆก็เริ่มได้อีเมลเกี่ยวกับการฝึกงาน คือเพื่อนที่ เขาฝึกกับโรงเรียนก็เริ่มได้วันให้เลือกเรียนมีอะไรลงเห็นเขาแบบคุยๆกันเนาะ แต่ของเราคือเงียบกริบ คือเขาแบบทยอยทำ ของคนนั่นคนนู้นคนนี้แต่ว่าเขาไม่ได้มาหยิบของเราทำจนกระทั่งวันศุกร์ที่เขาแบบควรจะต้อง confirm ควรจะต้องทำเอกสาร agreement อะไรทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยกับที่ฝึกงานเป็นโรงเรียนทำกับที่ฝึกงานนะเนาะ สรุปคือเขาให้เอาเอกสารเอามาให้เรา แล้วบอกว่าให้เราเอาไปให้ที่ฝึกงานเซ็นแล้วเอากลับไปให้เขา คือเขาไม่ทำอะไร <laughs> ให้เราแล้วให้เราหาที่ฝึกงานตั้งแต่วีค7ของคราวที่แล้วประมาณสัก 2-3 เดือนที่แล้วอ่ะให้เราไปเดินหาที่ฝึกงานเรียบร้อย แล้วเขาก็เอามาดองไว้ เราแบบ และหลังจากนั้นก็คือ จนถึงนาทีสุดท้ายจนถึงวันที่จะต้องฝึกแล้วเขาแค่บอกว่าโอเคฉันดูแล้วโรงเรียนที่ฝึกงานอยู่โอเค good good ไปฝึกเลยไปได้เลย week หน้าไปเลย แล้วก็เอาเอกสารนี้ไปให้ที่ฝึกงานเซ็นด้วย ประมาณนี้ แต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าการฝึกงานจะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้คืออยู่แค่เราบอกกับที่ฝึกงานว่าเราจะไปทุกวันอังคาร แล้วก็ จะไปเข้าตอนเช้า เพราะว่ามันเป็น breakfast เนาะเราก็แบบตกลงเวลาอะไรกันเรียบร้อย แล้วก็แบบ เดี๋ยววิดีโอหน้าเราจะมารู้เกี่ยวกับว่าฝึกงานเป็นยังไง แต่ว่าวิดีโอนี้เอาเป็นที่เราเรียน week นี้ก่อน week 11 ก็เราไม่มี orientation เนาะ เพราะว่าเรา orientation ไปตอนเข้า intake ของเทอมแรกแล้ว คราวนี้เราก็เลยแบบ มาถึงปุ๊บเรียนเลยวันพุธก็คือเข้าครัวเลยไปจุดที่เขาบอกครัวก็ไม่ใช่ที่สกาบราแล้วนะ อันนี้คือเขาให้ที่อยู่มาใหม่ แต่เป็นโรงแรมในเครือเดิม แต่ว่าเป็นแบบอยู่ในเมืองอยู่ในเพิร์ธแทน แล้วก็ การเข้าครัวมันเข้าวันพุธใช่ไหมทีนี้เราก็เลยคิดว่า เอองั้นเราก็ทำงานก่อนมาเรียนได้นิดนึง เพราะว่าถ้าเราทำงานแล้วขอออกวันอังคารอะไรเงี้ยก็ได้ เราก็เลยกลายเป็นว่าเราทำงานจนถึงแบบยิงยาวจนถึงวันอังคารเย็นกลับมาถึงกลับแบบบินกลับมาเพิร์ธเลยนะ ตอนอังคารค่ำๆแล้วพุธปุ๊บก็ไปเรียนเลย ก็ไม่มีอะไรบรรยากาศก็คล้ายๆเดิมไปถึงคราวนี้มันเป็นโรงแรมใหม่เขาก็จะพาเราแบบเดินinduction สถานที่ก่อนอะไรยังไงทางหนีไฟทางเข้าทางออกการเข้าแบบยังไงต้องมาเจอกันที่ไหนอะไรเงี้ยเขาก็พาเราเดินดูแบบเดินชมเดินอธิบาย ประมาณนึงก่อนในตอนเริ่มต้นและหลังจากนั้นเขาก็แบบอ่ะเข้าครัวเปลี่ยนชุดที่นี่คือจะมีห้องน้ำแบบแค่ห้องเดียวห้องเปลี่ยนชุดห้องหนึ่งแล้วก็จะมี ห้องพักแบบเล็กมากๆที่แบบน่าจะนั่งกัน <coughs> ไม่พอ <laughs> โอ้ยเสียงหายแล้วเนี่ย <sighs> แต่ไม่เป็นไรเราจะพยายามอัดให้มันจบ <laughs> เหนื่อยใจแทนตัวเอง อ่ะ ก็การเรียน วันนี้เรียนไม่กี่อย่าง ที่เราเรียนก็จะมีชื่อroll puff sausage roll มี vegan chocolate mousse raspberry sorbet honeycomb raspberry gel chocolate crumb โอ้ชื่อยาวมาก อีกอันหนึ่งเป็น apple tart tartine vanilla ice cream ก็เราก็ไม่ค่อยรู้จักของแบบชื่อฟังจากชื่อเราก็ไม่ค่อยรู้จักหรอก แต่ว่าพอเราไปเรียนเราก็จะได้เห็นภาพมากขึ้นนะเนาะ เขาก็ค่อยๆสอนเขาอาจจะไม่ได้สอนเป็นตัวตัวไป เขาจะมาแบบ เขา plan มาแล้วอะว่าจะต้องทำส่วนประกอบนั่นส่วนประกอบนี่อะไรบ้าง แล้วก็จะมาประกอบกันทีหลังไม่ได้เป็นแบบทำ sausage ก็ sausage ตั้งแต่ต้นแล้วจบ มันจะมีนู่นนั่นนี่แทรกบางทีมาถึงปุ๊บเขาบอกอ่ะ ปอกหอมอะไรเงี้ย หั่นหอมเป็นแบบนี้นี่นี่เขาก็แบบหั่นให้เราดูแล้วก็ให้เราไปทำเราก็แบบก็แค่ ทำตามที่เขาสาธิต เขาก็แบบสาธิตมาเรื่อยๆเนาะสักพักเขาก็จะสาธิตการปั่น การทำไอศครีมราสเบอร์รี่เจล การทำมูสช็อกโกแลตมูสอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบอธิบาย แต่ว่าพวก vegan chocolate mousse จานนั้นอาจจะเป็นจานที่เขาจะเตรียมส่วนผสมให้ โดยส่วนผสมว่าเขาอธิบายให้เราฟัง ส่วนเราก็จะต้องมาทำการแบบ plating แล้วก็ ส่วนอันอื่นๆเขาก็จะมาเป็น step เรื่อยๆเนาะอย่างแบบ apple tart ก็แบบทำคาราเมล คาราเมลทำยังไงไฟต้องอ่อนนะทำแบบอย่างนี้ แล้วก็หลังจากนั้นคนกับเนยแบบนี้ แล้วเขาก็อธิบายว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบเช่นแยกชั้นหรืออะไรเราจะทำยังไง ก็เราก็ทำไปเรื่อยๆตาม step ค่อนข้างยากอยู่นะ อย่างช็อกโกแลตอย่าง sausage roll ที่เราเคยทำตอนฝึกงานที่เราบอกทำบ่อยๆ sausage roll ก็คือเขามีแป้งพายสำเร็จรูปมาเลย แล้วเขาก็แบบเอา sausage ใส่แล้วก็ roll แค่นั้น แต่อันเนี้ยคือเขาเน้นในการทำพวก pastry เนาะสิ่งที่เขาเน้นก็คือการทำชั้นแป้งของ sausage roll ก็คือเราจะต้องแบบมาผสมแป้งแล้วอันนี้จะเป็นแป้งที่ควรจะต้องเป็น layer เป็นชั้นๆ ที่จะต้องแบบเย็น แล้วก็ต้องรีบผสม แล้วก็ไปใส่ห้องเย็น แล้วก็เอามารีดผสม แล้วก็ทำการรีดแป้ง โอ๊ย นาฬิกาปลุกอีกแล้ว มันจะมาปลุกอะไรนี่สายแล้วนะเนี่ย เอาไหม <laughs> ก็ในการทำแป้งอ่ะผสม ถ้าผสมมากเกินไปจนมันเป็นเนื้อเดียวกันก็ไม่ได้ มีเพื่อนต้องทำใหม่หลายรอบเนาะ แล้วก็อย่าง รีดแป้งก็ต้องค่อยๆแบบรีดให้มันออกข้างๆ แล้วก็พับ พับเป็นทบทบเอาไปเก็บก่อนแล้วเอาออกมาใหม่ แล้วก็รีดใหม่พับใหม่แล้วก็ไปอะไรประมาณนี้ซึ่งแบบ เราก็ค่อยๆทำตาม step แหละ ออกมาก็อาจจะไม่ได้แบบเป็นชั้นมากมาย เพราะเรายังไม่ได้ไอเดียไงไม่รู้ว่าที่ครูเขาพูดสอนคือเขาต้องการให้มันออกมาประมาณไหน ก็แต่ว่ามันก็ยังพอแบบรีดๆเอาออกมาได้ ส่วนของเพื่อนบางคนอ่ะ พอถึง step สุดท้ายพอจะรีดอีกทีเนี่ยมันไม่เหมือนเพื่อนคนอื่นอ่ะ มันแตกอ่ะ มันแบบแตกเลยเขาก็เลยต้องไปเริ่มใหม่ไปทำใหม่ตั้งแต่ต้น ก็จะเสียเวลา แต่ว่าเพื่อนข้างๆ เรารู้สึกจะดวงไม่ค่อยดีกับการทำเบเกอรี่เท่าไหร่ เพราะว่าเขาจะต้องแบบตั้งแต่ตอนผสมแหละ เขาผสมผสมเสร็จก็ไม่เหมือนของคนอื่น ครูเขาก็แบบพยายามบอกให้แก้แล้วเขาก็แก้ไม่ได้แล้วเขาก็ต้องไปทำใหม่ตั้งแต่เตรียมส่วนผสม พอถึงขั้นแบบพอรีดรีดปุ๊บของเขาก็ไม่เหมือนของคนอื่นอีกแบบมันไม่ได้หรือมันยังไงก็ไม่รู้อะทีนี้ก็เลยแบบเขาก็เลยเลือกที่จะทำใหม่อีกอะไรเงี้ย ไปเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นอีก ก็เบเกอรี่มันเป็นอะไรที่ มันไม่ใช่ไม่เหมือน cookery อะที่แบบเราเห็นสิ่งที่เราทำเลยหรือยังไง มันคือเป็นการเตรียมแป้งเตรียมส่วนผสมแล้วเราจะมาเห็นตอนสุดท้ายตอนท้ายๆเลยว่า เอ้ย มันไม่โอเคนะมันไม่ได้นะ แล้วเราต้องไปทำใหม่ตั้งแต่ต้นมันก็จะเสียเวลานิดนึง แต่ว่าแอปเปิลทาร์ต tartine ก็โอเคอยู่พอได้ ก็มันก็จะมีแบบสิ่งที่เป็นไปตามแผนกับสิ่งที่ไม่เป็นเราก็แบบค่อยๆทำอะเนาะแล้วของเรามันก็แยกชั้น แต่โชคดีที่แก้ได้ที่แบบเอาน้ำใส่แล้วก็คนๆๆให้มันแบบกลับมารวมชั้นเป็นคาราเมลที่ดีได้ <laughs> แล้วก็พอหลังจากเราอบอบอะไรเสร็จปุ๊บพอเอาออกมา ไอตอนที่จะต้องคว่ำคว่ำจานลงอ่ะเราก็แบบพอคว่ำเสร็จปุ๊บแอปเปิลเกือบครึ่งไหลไปทางอื่น แบบมันไม่ได้เป็นแผ่สวยๆอะเราก็ต้องเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกลับมา come back come back เอามาจัดเรียงเรียงเรียงดีนะพอมันออกมามันก็ถือว่าโอเคอยู่สวยอยู่ แต่ว่าคอมเมนต์ส่วนใหญ่ที่เราได้ก็คือเราควรอบให้นานกว่านั้นนิดนึงทั้งสองจานเลยทั้ง apple tart ก็ควรอบให้นานขึ้นนิดหน่อย แล้วก็ตัว sausage roll เราก็ควรอบให้นานขึ้นกว่านั้นนิดนึง คือเรากลัวมันจะไหม้เราก็แบบพอเห็นสีมันเกือบเกือบได้แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันได้แล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่คือในมันมี <laughs> บางทีมุมมองการที่เรามองสีว่ามันได้ไม่ได้อาจจะแตกต่างกันนิดนึงกับแบบสิ่งที่มันควรจะเป็นเนาะเราจะต้องมองให้สีเข้มกว่านี้ เป็นการที่มันโอเคดีกว่า เดี๋ยวรอบหน้าไปปรับปรุง ก็ประมาณนี้สำหรับ 2 ตัวที่ต้องทำส่วนตัว plating อ่ะคือเขาเตรียมอุปกรณ์ ระหว่างช่วงเขาเตรียมพวกไอศครีมพวกอะไรเขาก็อธิบายแหละว่าเขาทำยังไง ทีนี้หลังจากนั้นเขาก็แบบมีของต่างๆ มาให้เรียบร้อยแล้ว เราก็มีหน้าที่แค่ plating ก็คือแบบเอาเจลใส่ plate แล้วก็ตักไอติมตักมูสเป็นแบบที่มันเป็น เลียวๆ เรา อาจจะมีรูปมาแทรกให้ดูนิดนึงไอ้รูปที่ทำออกมาอาจจะแทรกตรงนี้หรืออาจจะแทรกข้างหลังไม่แน่ใจนะแต่ว่าแทรกให้เห็นภาพนิดนึงแต่ว่าเราไม่คิดว่าเราจะพยายามอัดวิดีโอให้ทุกคนแหละคราวที่แล้วคือเราพยายามที่จะแบบถ่ายแนวนอนเก็บวิดีโอเก็บแบบให้เพื่อนเห็นภาพอะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่ามันเป็นการกระทำที่เหนื่อยเราเองเกินไปเรารู้สึกว่า เราถ้าเราถนัดถ่ายแนวตั้งเราก็ถ่ายของเราปกติเอาไว้ดูเองเราไม่อยากจะแบบมาโฟกัสว่าฉันจะพยายามเก็บอันนี้เพื่อเอามาลงวิดีโอ และต้องไม่เห็นตาอะไรขนาดนั้นและมันเหนื่อยตัวเองแล้วมันก็ไม่ได้แบบ popular อะไรมากมายเนาะคลิปนี้ ก็เลยคิดว่าเราจะถ่ายเท่าที่เราแบบ อาจจะลงแค่รูปนิ่งๆหรืออาจจะลงเท่าที่อยากจะเอามาแปะๆแค่นั้นหรืออาจจะไม่ลงเลยก็ได้สำหรับรูปภาพวิดีโอเนาะก็แค่พูดแค่นี้ก็กลับมาพูดได้อีกครั้งกลับมาทำคลิปนี้อันนี้อีกครั้งก็บุญแล้ว <laughs> อ่ะก็ มันก็จะเป็นการ plate แบบเรียวๆอ่ะ แบบที่อาจจะเคยเห็นใน MasterChef หรืออะไรที่เขาเอาช้อนสองอันมาแบบปุ๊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 บแล้วก็วางแบบเรียวๆเราก็ไม่ค่อยรู้อะไรเท่าไหร่เราแค่เคยเห็นแบบแวบ ยากไม่ง่ายเท่าไหร่ครูเวลาเขาสอนเขาอธิบายเหมือนมันง่ายนะแต่พอเอาเข้าจริงอ่ะพอทำจริงๆอ่ะมันยากอยู่นะมันต้องแบบหมุนอีท่าไหนและอันนี้ก็จะต้องอยู่10 o'clock อันนี้ต้องอยู่ 1 o'clock ซึ่งห่างกันแบบต้องชิดกันแล้วก็โรยอันนั้นนี่คือเราอาจจะต้องเขาคอมเมนต์ว่าให้กลับไปฝึก plating เยอะๆอันเนี้ยจะเป็นเมนูที่เราจะสอบในวีคที่3เดี๋ยวเราก็อยากฝึกนะแต่ว่าเผอิญที่เราพักอยู่ตอนนี้มันไม่มีช่องฟรีซแต่ถ้าเราไปซื้อไอติมมาแล้วมันก็จะละลายในวันนั้นเลยอะสิ ก็เดี๋ยวหาโอกาสฝึกอีกทีหนึ่งเดี๋ยวรอดูก่อนว่าจะยังไงได้บ้าง อ่ะทุกคน เราเข้าทฤษฎีกันดีกว่ารีบๆจะได้จบเร็วๆทฤษฎีเราก็ไปเรียนวันแรกเราก็ไปที่โรงเรียนเหมือนเดิมไปแต่เช้าก็ไปแบบหาที่นั่งก็เจอเพื่อนๆอะไรเงี้ยเขาก็เริ่มสอนรอบตอนแรกเราคิดว่าเขาจะเริ่มลง pastry เลยเริ่มแบบทฤษฎี pastry แต่ความจริงเขาไปลงอีกหัวข้อนึงเป็นหัวข้อ Kitchen Work in Kitchen Environment อะไรประมาณนี้ชื่อประมาณแบบ ประมาณนี้เท่าที่ดูการสอนการไล่สอนของเขาก็คืออันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการฝึกงานเป็นทฤษฎีที่พูดเรื่องเกี่ยวกับการฝึกงานต่างๆพูด ถึงการเตรียมตัวการไปฝึกการ ควรที่จะปฏิบัติตัวยังไงเมื่อเกิดสถานการณ์หรือเมื่อเหตุการณ์นั้นอย่างนี้อันนั้นอันนี้ก็แบบยาวอยู่นะ 80 กว่าสไลด์เลยสำหรับตัวที่เขาสอน แต่หัวข้อนี้จะครอบคลุมการเรียนตั้งแต่เทอมนี้ เทอม 2 เทอม 3 เทอม 4 ไปแบบไปจนจบจนได้ cert ตัว Certificate 3 นี้เลย แล้วก็การฝึกงานเนี้ยเราจะต้องทำ report เขาก็อธิบายให้ฟังว่าตัว report ที่เราจะต้องทำอ่ะจะต้องทำยังไงบ้าง มันก็จะเป็นแบบ PowerPoint ที่ให้เราไปเอารูปมาใส่ให้ถ่ายรูป SDS ให้ถ่ายรูปemergency พวกการดูพวกfirst aid พวกทำอาหารสมมุติทำอาหารอ่ะให้ถ่ายตอนที่เราจะเตรียมถ่ายอาหารที่สำเร็จ หรือถ้าอาหารนั้นมี dietary สัก3ตัวที่เราแบบได้ทำอะไรเงี้ยก็ถ่ายมาลงอะไร ก็เขาจะมีguideline ให้ว่าอยากแบบมีอะไรบ้างแล้วเราก็ต้องถ่าย แล้วก็แบบถ้าอย่าง cookery เขาก็จะเจาะเลยนะว่าการทำปลา มีรูปของการทำอาหารที่เป็นประเภทปลา มีอาหารพวกที่เป็นแบบทำไก่สลัดอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้เราแบบเก็บได้ครบ ซึ่งถ้าเราเก็บไม่ครบ ถ้าสมมติว่าที่ที่เราฝึกงานของเทอมเนี้ยมีไม่ครบ เทอมหน้าเราต้องย้ายที่เราต้องไปหาที่ที่มีส่วนที่เราขาดหายไป เอามาเติมให้ครบ มันก็จะแบบละเอียดมากอยู่ในตัว guideline ที่เขาอยากได้ แล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะมีครบไหม เราจะเห็นภาพอีกทีก็ต่อเมื่อเราไปฝึกงานจริงๆก่อน แล้วก็เริ่มถ่ายแล้วก็เริ่มเอามาลงในตัว PowerPoint นี้เนาะ เราก็หวังว่า <laughs> เราจะสามารถทำได้ ไม่มากก็น้อยก็อันเนี้ยก็เขาจะคอยเขาเรียกอะไรอะ follow up ก็คือทุกๆ5 week เราฝึกงาน week 1ถึง5ใช่ไหม แล้วพอ week 6ปุ๊บเขาก็จะมาดูแล้วว่าเป็นยังไงเราก็ต้องเอาเอกสารไปให้หัวหน้าเซ็นให้ เซ็นว่าเป็นยังไงเราฝึกมาแล้วโอเคไหมอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็เราก็ต้องติ๊กเขียนชั่วโมงเขียนอะไรเอง คือเขาก็จะมีเอกสารฝึกงานให้เราด้วย คือมันค่อนข้าง complicate มาก มันไม่ใช่แค่แบบไปฝึกนะ แล้วก็หลังจากนั้นค่ะก็ทำ week 6ถึง week 10แล้วก็เทอมหน้าเขาก็จะมา follow up ใหม่ตอน week ที่ 1 แล้วก็ทำแบบเนี้ยวนไปเรื่อยๆ จนครบ จนเก็บการฝึกงานครบ 200 ชั่วโมงบวกบวกหรือยังไงก็ไม่รู้แหละ ก็อันนี้คือเขาแค่อธิบายคร่าวๆ ให้เราเห็นภาพกับเป็นทฤษฎีกับการฝึกงานเฉยๆสำหรับทฤษฎี ทีนี้พอเราเรียนจบพอก็ไม่ได้จบหรอกความจริงอะสักบ่าย 3แล้วเขาสอนช้ามากคนอันนี้เป็นครูคนที่คือครูคนเก่าที่สอนเราประจำออกใช่ไหมอันเนี้ยเป็นครูคนที่มาแทนครูคนเก่าเมื่อคราวที่แล้วที่เราบอกว่าเราไม่ชอบเลยครูคนเนี้ย แล้วเราก็ตอนที่เขาให้เราคอมเมนต์แบบ Feedback อะเราก็เขียนอธิบายไปในสิ่งที่เราไม่ชอบ เช่นการที่เขาพูดในลำคอไม่ชัด การที่เขา เขาเรียกอะไรนะ ไม่ค่อยให้เราถามหรือไม่ว่าไม่อธิบายให้เคลียร์ตั้งแต่ต้น หรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ย คือพอมาเทอมเนี้ยเขาปรับปรุงเขาพยายามพูดดังขึ้น แล้วเขาก็พยายามอธิบายให้ชัด แต่ว่าเขาเป็นคนที่ไม่ได้เหมือนครูผู้หญิงที่เขา ดูในรายละเอียดอ่ะเขาอาจจะอธิบายไม่ได้คมชัดในรายละเอียดเป๊ะๆแต่ว่าสิ่งที่เราโอเคก็คือเขาให้เราถามได้ เราสามารถถามได้แล้วเขาดี happy ที่จะตอบอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าโอเคขึ้น เขาปรับปรุงเขาโอเคขึ้น แต่ก็ นั่นแหละ ในการสอนของเขาจะไม่เหมือนครูผู้หญิง ครูผู้หญิงเขาก็จะแบบสอนเร็วๆเร็วๆบางสไลด์ก็รีบๆพูดแล้วก็จะจบเร็ว จะจบประมาณสักครึ่งวัน แต่คนเนี้ยเขาจะแบบเฉยๆอ่ะเขาก็จะค่อยๆสอน แล้วทีนี้พอถึงเวลาพักเขาก็แบบพัก พอกลับมาเขาก็ไม่ได้มาเร่งสอนนะ เขาก็แบบ คุยจัดการเรื่องฝึกงานอะไรต่างๆ แบบยาว ความจริงมันควรจะพักแค่ครึ่งชั่วโมง ก็รู้สึกว่าปาไป2ชั่วโมงได้ เราก็นั่งกันแบบนั่งเล่นกัน ทีนี้พอถึงเวลาจริงๆ พอแบบสักบ่ายสามแล้วอะสไลด์จาก80กว่าสไลด์อะเรายังอยู่ที่ประมาณสไลด์ที่50อยู่เลยอะซึ่งเขาก็ถามแบบทุกคนอยากกลับบ้านยัง ทุกคนก็บอกว่า yes <laughs> ทีนี้เขาก็เลยตัดจบเลย เขาก็เลยบอกโอเคงั้นจบ แล้วเดี๋ยว week หน้ามามีสอบ เขาก็บอก week หน้ามาต่ออีกนิดหน่อย แล้วก็เดี๋ยวจะมีสอบกัน ซึ่งก็จะสอบที่เรียน week นี้ ตอนแรกก็แบบเราก็แบบไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะว่าครูเขาพูดประมาณว่าสอบ15 ประมาณสัก15ข้อประมาณนี้ แล้วก็คิดว่าอ๋อเป็นการทำแบบชิลๆอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้พอไปเปิดดูในโมดูลที่แบบเราต้องคลิกเข้าไปสอบมันเขียนว่าให้เวลา3ชั่วโมง ก็เริ่มแบบฮะ3ชั่วโมง ถ้า3ชั่วโมงนี้ไม่ชิลแล้วนะ ไม่ใช่ข้อสอบชิลๆแล้วนะ ก็แบบไปถามครูว่าก็แบบถามเขานิดนึงอะว่า how long อะไรเงี้ย เขาบอกว่าก็ในระบบให้เวลามา3ชั่วโมง แต่เอาจริงๆอะอาจจะไม่ถึง3ชั่วโมงก็ได้ อาจจะแบบบางคนชั่วโมงครึ่งก็เสร็จแล้ว หรือบางคนก็อาจจะสัก2ชั่วโมงอะเฉลี่ยให้สัก2ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ในใจก็แบบโอ้ก็คงคล้ายๆการสอบของเทอมแรกสินะที่มันแบบ ก็ไม่ได้ชิลก็เครียดอยู่ <laughs> ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยว ว่างๆช่วงนี้เดี๋ยวเราจะพยายามอ่านหนังสือแล้วกันนะ เพิ่งเริ่มเรียนก็สอบอีกแล้ว เอาสิ อันนี้แต่ว่าอันนี้จะเป็นหัวข้อเล็กๆ หลังสอบเสร็จเราเดาว่าก็เดี๋ยวจะไปเข้าหัวเรื่องของ pastry แล้วก็ยิงยาวอันนั้นแล้วก็ค่อยสอบอีกทีประมาณนั้นแหละเนาะ เอาล่ะทุกคน เราพยายามพูดจนจบแล้วหรือเปล่า ก็ประมาณนี้แหละสำหรับวีค11ที่เราเรียน ไม่มีอะไรมาก แล้วเดี๋ยว มาเจอกันวีคหน้าวีค12เราจะพยายามคือทุกวันนี้เรารู้สึกว่ามันเหนื่อยมากในการหาชุดมาใส่แล้วก็มาพูดเราก็เลยว่าเดี๋ยวเราจะใส่ชุดคล้ายๆเดิมชุดเดิมตลอดไปเรื่อยๆถ้าทำได้เราก็เลยเอาสีพื้นๆ <laughs> เอาสีดำมาใส่มันจะดูแบบ ไม่ค่อยน่าดูไหมแต่เดี๋ยวลองดูก่อนว่าจะยังไงเพราะว่าเราไม่ได้มีชุดให้ใส่มากมาย เราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเรา ใส่ให้มันคล้ายๆกันให้มันเหมือนๆกันไปก็ เอาแบบง่ายๆอ่ะเพราะว่า ในการเกิดคลิปนี้ มันไม่ได้เกิดง่ายแล้วนะตอนนี้เราไม่ค่อยมีความกระตือรือร้นอยากจะมาอัดเท่าไหร่ เอาเป็นว่าเราจะพยายามให้มันจบสู้ๆนะทุกคนสู้ๆจะเอาให้จบเทอมนี้ก่อนเทอมหน้าค่อยว่ากันเทอมนี้มันเป็นเรื่องเบเกอรี่ไงมันก็เลยดูแบบก็น่าสนใจอีกทางนึงอะไรประมาณนี้ไปแล้วทุกคนเหนื่อยไม่พูดเยอะแหละเจ็บคอ <laughs> บาย